เติมเบตาดีนนะคะ ลงไปให้เข้ากันนะ อย่างละครึ่งขวด นี่ อันนี้คือแบบเม็ดนะคะ วิตามินซีแบบเม็ดที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ใส่ไปแก้วแรกนะคะ และนี่คือวิตามินซีแบบผงของกู๊ดสกินนะคะ เราจะใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ อืม นี่นะคะประมาณช้อนหนึ่ง คนให้ดู อืมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจน แก้วแรกนะคะ ก็คือเราจะต้องรอให้แบบเม็ดเนี่ยละลายก่อนเนาะ ร่างกายถึงจะสามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ แก้วที่สองนี้นะคะ เป็นแบบผงของกู๊ดสกินนะคะ ก็คือไม่ต้องรอละลายนะคะ ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้เลย และที่สำคัญนะ วิตามินซีของกู๊ดสกินนะคะ มีความเข้มข้นมากกว่าวิตามินซีที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปถึงสี่เท่า จะให้ดูว่ามันเข้มข้นยังไง เดี๋ยวเราเติมเบตาดีนเพิ่มไปนะคะ อืม ดูดิ หายหายหาย เอาอีก นี่ขวดที่สามแล้วนะคะ ดูว่าเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ให้ไวเลยนะ ใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ โดยเฉพาะคนที่นอนดึกทำงานหนัก ปาร์ตี้ hang out แอลกอฮอล์หนักมาก โอ้ยสารพัดควรอย่างยิ่งนะคะ เหมาะมากสำหรับวิตามินซีตัวนี้นะคะ